ครับเพื่อนๆ ทุกคนวันนี้ผมมาเดินที่ประตูน้ำนะ ประตูน้ำบ้านเราก็เรียกประตูน้ำท่าเคียนนะ ก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้ มาเดินตกลมนะครับ ออกกำลังกาย ไม่มีหรอกครับเพชร วิ่งได้เร็วแบบนี้ ไม่ได้เป็นคนที่วิ่งเร็วๆเลยนะครับคือว่าเป็นคนที่ ออกกำลังกายพอได้เงินนะก็เลยว่า ไม่ใช่นักกีฬานะ นี่ก็งบประมาณจังเสียนะ ก็เรียกว่า ประตูประตูน้ำข้อนึกห้องข้อรอนึงนะ ซึ่ง ได้สร้างขึ้นในสมัยของ เอ่อรัชกาลในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็มาช่วยเหลือชาวหาดใหญ่ได้ได้ ได้เยอะเลยครับในกรณีของน้ำท่วมเห็นไหมนะ ก็เรียกว่า เป็น เป็นก็เรียกว่า เป็นซุปเปอร์ฮีโร่แล้วกันนะ ประตูคลองรอนึงนี่คลองรอนึงนี่คือว่าเป็น เป็นตัวช่วยระบายน้ำ เวลาฤดูน้ำหลากได้ได้ดีเลย เพราะว่าพอน้ำจะเข้าเมืองหาดใหญ่ก็ คลองรอนึงที่ ผมสุดท้ายดูนะ เนี่ยคลองคลองรอนึงอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวระบายน้ำ ที่คู่กับคลองอุตภเปานะ ทีนี้ด้านหลังนี่ก็คือกล้อง คลองอุตภเปานะ พี่น้องเห็นไหม อ่า ครับ นี่นะ อ่าตอนนี้คือคลองอุตภเปา ก็มันจะเป็นคล้ายๆเป็น เป็นคลองที่ระบายน้ำรวมกันนะเพื่อไปลง ไปลงสู่ก็เรียกว่า น้ำในฝั่งก็เรียกว่า สงขลานะ เป็นทะเลสาบสงขลานะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ฮะเจ๊นี่ก็เวลาไม่ ฤดูน้ำนี่น้ำก็ มาที่ข้าวไปท่วมในเมืองได้ได้เร็ว แต่ตั้งแต่มีคลองเราถึงนี่ก็รู้สึกว่า ยัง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 ไม่ค่อยเจอรายการที่ท่วมนักๆนะ จากว่าเป็นน้ำระบายไม่ทัน เล็กๆน้อยๆในเมืองนะ ก็ ต้องนึกถึงว่าพระองค์ ท่านในหลวงเรารัชกาลที่เก้านี่ พระองค์ท่านเป็นผู้ที่มี ความสามารถในเรื่องน้ำมากนะ ก็เลยว่า เป็น เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการในการจัดสรรเรื่องน้ำนะ เพราะว่า แต่เราจะเห็นตั้งแต่เราสมัยเด็กๆว่า เวลาพระองค์ท่านไปที่ไหนพระองค์ก็จะภาพ แผนที่ นะ ก็คิดว่าเราคิดว่าคนบ้านเรามีโฉนดสักแปลงมาหน่อยนะ ว่าในหลวงท่านคงคงคงจะมีโฉนดเป็นประเทศไทยนะ ไม่รู้ก็อาจจะเป็นประมาณนั้นนะนะ ทุกคนคงรักในหลวงนะ ใครไม่รักในหลวงก็ ก็ไปอยู่อื่นนะนะ อย่าอยู่เมืองไทย รวมไปถึงในหลวงรัชกาลที่สิบนะ ตั้งแต่พระองค์ท่านก็แกว่า เข้ามา ดำรงเป็น ก็คือว่าได้รับได้รับแต่ก็ไปไอเป็นได้หลวงแล้วก็คือว่า แกก็ บริจาคทรัพย์สินมากมายนะในช่วยเหลือ ในเรื่องที่ดินเลยในช่วยเหลือการแพทย์การอะไร ช่วงโควิดเยอะแยะมากมายนะ คือการช่วยเหลือก็ก็มีเยอะ ก็ใครมองแกในด้านไม่ดีนะ ผมว่าเรา เรายึดพูดได้นะ คนก็เลยว่าประชาชนควรจะยึดพูดในเรื่องที่ว่า มันไม่ใช่สิทธิของเรานะ ครับเดี๋ยวผมเดินดูนะ นี่นี่คันนี้ครับคือคลองอู่ตะเภานะ จะเป็น นี่จะจะจะเป็นรถดูตัวนี้ จะเป็นมันก็สามแยกนะ สามแยก ระบายน้ำคือ น้ำที่มาจากนี้มันก็จะ มันจะมาจากฝั่งนู้นนะนะระบายมามันก็ กลางนี้แต่ฝั่งนี้ก็จะด้านนี้ก็จะเป็นคลองอู่ตะเภาไปดังนั้นนี่ก็เป็นคลองรอหนึ่ง เวลาหน้าฝนก็มันจะน้ำที่มาจากนี้ก็ น้ำที่มาจากฝั่งนี้ มาจากทางบ้านผูกบ้านอะไรนะทางไอ้ก็เรียกว่า ทางคลองแงะเลยมันก็จะออกมันจะไปได้สองทางก็คือทางทาง ทางด้านนี้คือออกคลองอุตภเปาแล้วก็เข้าคลองรอหนึ่งนะ ก็ก็ดีครับเรื่องเรื่องคลองนี่ช่วยระบายน้ำได้อยู่เวลาหน้าฝนนะ เพื่อนๆก็คงจะ คนอยู่เจ๊เขาเขารู้นะรู้ในใน ในศักยภาพคลองคลองคลองที่พระองค์ท่านรัชกาลที่เก้านะในรัชกาลที่เก้า ทรงมีราชโองการให้ก็เรียกพระราชดำริให้ให้ให้ขุดสร้างนะ อากาศก็ มันเหนียวบางที่นะทุกหล่นก็มีลม แต่ว่าก็เดินนะครับ มาแล้วก็เดินนะ หนักหน่อยก็เดินเดินเปิดเจอไปแบบนั้น โอเคนะครับตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเรียกเขาตกปลานะ เห็นคนเอาเอาเบ็ดตกปลาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่ามีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ท้ายแรกที่หลัง